ตอนนี้ผมพาเพื่อนๆเข้าไปดูในห้างนะครับนี่ Big C Yala นะครับ คนยังเยอะนะครับ
ไปเลยครับ ตามมาเลยครับ มีเค
คนแน่น
เอฟ ซี ด้วยครับ เค เอฟ ซี ครับ มี เค เอฟ ซี ด้วยครับ
มีอะไรเด็ดๆบ้างร้าน
โอ้ เอ็มเคครับ
เอ็มเค โอ
เอ็มเค
้เอ็มเค
ครับ
มีนะครับ
เอ็ม เค ก็มีนะ
คนแน่นเลยนะครับ
K อะไรอีก
อะไรอีกมีอะไรอีก แม็ก
มีหลายแบรนด์เลยครับมีแม็กด้วยครับ
ซี เอ็ด
มีแม็กด้วย
ชาบูชิ
ชาบูชิ
โอ้ย คนเยอะมาก
เดินไปเดี๋ยวน่าอยู่ข้างในเลย
ดูห้องเล่น โอ้ยสตูดิโอเจ็ด
แอปเปิลครับแอปเปิล
แอปเปิลเปิดมาแอปเปิลครับแอปเปิล
โทรศัพท์
บานาน่า โฟกัส เจมาร์ท โอ้ยคนแน่นเลยครับ อันนี้จุดฝากของ อะไรครับ
ออกไหมอ่ะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับมา Big C Yala วันแรกรู้สึกยังไงครับ ตอบก่อนเลย
โอเคโอเคโอเค
<laughs> กว้างไหมกว้างเลยนะ มาเวียนเนี่ยเราเลยไป ไม่ได้เธอไม่ได้
ไม่พี่เจอจริงให้
อืมนาน
ไม่เจอเลยไป ต่อคิวน่าจะเอาอะไรวันนี้ มาเดินดูก่อนได้เลยละครับ ขึ้นใหญ่ไฟกระพริบ
โอ้ โอ้ย ต่อแถวจ่ายตังค์ ยาวมากนะครับโอ้ย คนแน่นมาก ตอนนี้ก็เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบสามนาทีนะครับคนยังแน่นอีกนะครับนี่บิ๊กซี
คือไม่ได้อะวันนี้คือ
เจอไม่ได้เลยโอ้หนูชาปากยูนเขามีหนูผัดลุง
โอ้มเจ้ามายุ่ง
เออรู้สึกยังไงบ้างครับชาปากพยูนมา
มีชาจากพัทลุงด้วยนะครับวันนี้มาเปิดที่บิ๊กซีนะครับชาปากประยูนนะครับใกล้ๆบ้านผมเลยนะครับ
ครับ ครับ เออ
นี่
โมชิโมชิก็มีโมชิโมชินี่หันไง งั้นจะสื่อเธอลาไปนี้ได้เพราะจ่ายเบียร์ไม่เพ่ไม่เร็ว คนแน่นมากนะครับ นี่ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ